นี่ มันไม่ได้เกี่ยวกันเลย
เอาไม่ได้เกี่ยวแล้วมันเกี่ยวกับหยัง
หัวเจ้านั่นผมเจ้านั่นน่ะ ย้องปานอันไฟคัดหมอ
อ๋อ
เฮ้ย
เอ๊
เนี่ยอิน เฮ็ดจังไดดีล่ะ
หรือว่าเฮาสิเอากบเนี่ยไปต้มกินเลยฮะ
โอ้งั้นขอคนละกัก
โอ้ย โอ้ยมาควรไงกี่ข้าวตะวะ
แม่
เหี่ยงลูกล่ะ
เขามีสำนีบ่พักนะ
เออก็มีเสน่ห์ลูกล่ะ เด็ดให้แม่เนี่ยเด้อนะ
เออ
เนี่ย
ไอ้ยินอ่ะ
ฮะ
เราไปยาหมองแต่เศร้าอ่ะมาไปแม่
เอาโอ้ยแม่บ่เห็นมันมาโดยลูกล่ะมันบ่ทันมาง่ายดอกเออล่ะแม่มาเด้อสงสัยคือสิได้ปลาหลายคักแน่มันแล้วมาบ่ได้มัน
แมน
เอาเด็ดเด็ดเด็ดว่าแต่ลูกอยากกินหยังแล้วมื้อนี้
ต้มปลาคอจ้ะ เฮ้ยอินมาแล้วบ่ได้ปลาบ่
ไม่ยัง ได้แล้ว
เฮ้ยแม่ เฮาบ่ต้องกินเขาก็ปลาแดกแล้ว เพราะว่าตอนนี้ <laughs> ว่ามึงกันนะ
เอาเปิดเบิ่งเอง
บ่อินแม่
ฮะ
เจ้าเบิ่ง
อุ้ย
บ่อินอีหยังของมึงนี่เอา มึงไปแต่เช้าได้ปลากระเดือตัวเดียวเนี่ยนะ
เออแมน มึงไปหาปูหาปลามึงเฮ็ดเอียงของมึงอยู่เหรอฮะคือได้ปลามาสนิ
มันได้สำนีกระบุญแล้วในมองไม่ตายแต่งูแต่แห่เนาะโอ้เผื่อสิปลดงูออกมาได้โอ้โหเป็นสิบผู้ละงู
เอา แล้วมองไปใส่มึงคือบอกมาน้ำฮะ
เสียมาอย่างมันขาดเบิดเลยแม่ เออดึกทิมกับป่าแล้ว
แม่
ขาด
สงสัยสิได้กิน ปลาแดกกันละแม่
เออ
หัวขี้ไล่
เออทำซักกับไปเจียวน้ำใส่ๆเอารถตัวเดียวนี่ เอา ไอ้เจียวน้ำใส่ละ เฮ้ย
เฮ้ยตองเดี๋ยว
กบ
อหย่าง
กบแม่ ต่อไปนี้ว่าต้องกินแล้วไอ้ปลาแดกน่ะนะแม่เพราะว่าตอนนี้มีกบตัวบักใหญ่เลย
เออแมนลูกหลานแมนแมนแมน
บ่ได้เด้บ่ได้เด้ อันนี้นี่เจ้าชายกบของข่อยบ่ให้กินเด็ดขาด
เอียงตองเจ้าชายเอียงของมึงฮะ
เอาก็ข่อยไปอ่านเห็นในหนังสือเนาะเขาบอกว่าขั้นเลี้ยงกบไว้เนี่ย วันดีขึ้นดี กบมันสิกลายเป็นเจ้าชาย เฮ้ยข้าสันเดี๋ยวข่อยไปอยู่กับเจ้าชายข่อยกันนะ
โอ้ย แม่งมึงเอ้ย
เฮ้ยเปิดประตูบ่ได้
เคยได้ยินดอกกบกลายเป็นเจ้าชายบ้านพ่อมึงแมงคะว่าติเหรอ
โอ้โห
จะใส่กบ สุดท้าย จำปลาแดกคือเก่า
อืมตาม
เอออย่าไปสนใจหรอกกับเจ้าศอกเจ้าไส้กบของไอ้ตองนั่นเนี่ยมากินเจ้าหญิงปากีเดือดนี่ กับไอ้พระราชาปลาแดกนะ
บักอิน
ไม่ยัง
อาปาก
บ่
อาปาก
บ่
อะมึงสิอะคือว่าอะ
บ่
ไม่จัดการหนึ่งสองอึ๊บ อะบีบให้คันคันให้ตาย
โอ้ หยังวะ
โอ้ยหยังวะ ไอ้อิน
เออ
อีหยังนี่มันคือห้องแบบเนี้ยห้องมาหลายมือแล้วได้แบบนี้
ไอ้กับรำคาญคือกันหันละ บ่ดูนี่ไอ้บ่มีสมาธิหวีผมเลยนี่หวีได้หัก 3-4 อันแล้วไหม
ไอ้อินเสียงกบห้องอะกับเจ้าหวีผมนี่ มันไม่ได้เกี่ยวกันเลย
เอาบ่ได้เกี่ยวแล้วมันเกี่ยวกับหยัง
หัวเจ้านั่นผมเจ้านั่นน่ะ ย้องปานอันไฟคัดหมอ
อ๋อ
เฮ้ย
เอ๊
ไอ้อิน เฮ็ดจังไดดีล่ะ
หรือว่าเฮาสิเอากบเนี่ยไปต้มกินเลยฮะ
เฮ้ยบ่ได้ ที่โตน้องน้องให้มีผู้เดียวนึง หาวิธีอื่น
เออสนะ ที่ใส่ดีวะ <laughs> เลยเว้ย
เนี่ย
เป็นไงลูกมักตะลิงปิง แม่เก็บมาแต่หลังสวนเขาเลยนี่
เนี่ย
โอ้ย
ไอ้อินพยายามไปแต่เสาอะ
เนี่ย
มาอยู่
แม่ภาวนาให้มันได้ป่าหลายๆกันแล้วกับลูกหลาน
ไอ้อิน
ฮะ
ใส่เบ็ดหน้าได้บ่
โอ้ยบ่อยากว่าบ่ได้จักตัวสงสัยสิบ่มีปลาดอกใส่เบ็ดไว้ขี้เดือดนี่คือเก่าอยู่
เอา
บ่มีปลา
ที่ไรอีนี้วะ แม่อีกล่ะจำประเดกอีกแล้วเมื่อที่เท่าไหร่แล้วนี่เอากูจำประเดกเอา
เฮ็ดจังได๋ล่ะมันบ่ได้เนาะ
เบื่อเนาะ
ปลาบ่มี
เบื่อ
อ้าวว่าไอ้ไปเสือไปเฮ็ดหยังก็เอาไปเฮ็ดโลดเด้อ
เอา
ข่อยบ่เอาแล้ว
เอาตองแม่นี่อย่างของมึงละบัดทีนี้
แมน
มันบ่แม่นเจ้าไส้มันเป็นตัวประหลาด
ตัวประหลาดตัวประหลาดอีหยังตอง
เจ้าไส้กบของตอง มือนี่ จะต้องแปลงร่างเป็นเจ้าไส้กบให้ข่อยได้ไส้ส้มเด้ เข้าใจบ่ <laughs> จูบแล้ว ขอหอมน้ำจังบ่หนาว นอนสบายเด้อ เดี๋ยวข่อยไปเข้าห้องน้ำกันเด้อ ข่อยออกมาเนี่ยก็หวังว่าสิแปลงร่างเป็นเจ้าไส้ละเด้ อุ้ยเจ้าไส้แปลงร่างแล้ว เจ้าไส้จ๋า
โอ้โอ้โอ้
สบาย
โอ้ย โอ้ย สวยขนาดเลยว่ะไอ้เอ้ย ไม่คูข้าเจ้าเลยโอ้ จ้าง500ค่ารักษาน่าจะตก5,000แน่นอนเลยแบบนี้โอ้ยเจ็บแล้ว
จะเสียไปเฮ็ดหยังก็เอาไปเฮ็ดโหลดเด้อเสียเอาไปต้มเอาไปปิ้งเอาไปย่างก็แล้วแต่เจ้าเลย ข่อยสิไปหากินปลาคอกับตะเขียดล่ะ
เอา
โอ้
แม่
ย
เดี๋ยวไอ้อินแม่ ตัวประหลาดของตองมันคืออหย่างอ่ะ
ก็จังว่าตัวลูก
นี่บอก
เอาไปอินมึงว่าหาแม่มึงหยังบัดนี้
คือจากซี่คือมันเป็นจากซี่
เอ้ยวันนี้ทำไมฟ้ามาคึกคือวะ แหมบรรยากาศน่าเสียตัวมาเลยเว้ย
พี่ดีโอ้อยู่พอดีเว้ยพี่ดี
อะไร
ไปเป็นกบให้หน่อยนะ
โก
เออ
โกอะไรอ่ะ
เอากบนี่แหละไปเป็นให้แน่
โกอะไรของมือวะอี
ก็กบนี่แหละ ไปเป็นให้หน่อยเด้อ
อะไรวะ
เออนะ
เอายังไงเนี่ย
บอกเสียงดังเจ้าบอกเข้าใจแล้ว
อ๋อไปโก
เออ ไม่ยังเนี่ยไม่ยัง
ค่าจ้างไง
ค่าจ้าง
เออ
โอ้ยสมัยเจ้าก็ขึ้นค่าจ้างมาเลยเนี่ย
อ๋อมันต้องมีค่าแรงไง
เท่าไหร่ล่ะ
นี่ดู1 2 3 4 5 500
500
เออ เอามา
เอาสนะ เอานี่เด้อ500
500 500อะไรของมือเนี่ย
เอาสมัยเจ้าก็บอกเข้าใจไปเลยเนี่ย
เออ
เมื่อกี้เนี่ยเจ้าเอื้อเท่าไหร่
500
อ่ะอันนี้อ่ะ
5
อันนี้ล่ะ
100
รวมกันเป็น
500
แน่ก็ถือแล้วตัว
เออว่ะ
โอ้ เดี๋ยวตามนี้ค่อยจ่ายไปแล้ว
แล้วทำไมยืนทำไมเนี่ยทำไมไม่นั่งเนี่ย
มันก็เป็นน้ำเจ้าตัวในเถียงหน้าเจ้าเจ้าคือบอกพาค่อยนั่ง
อ๋อ ป้าอิน
อุ้ย
มึงนี่ซัวสมาเนาะโอ้มึงตัวลูกกูตัวนี้ฮะปากห้านี่ เออ แต่ว่าก็ดีขึ้นกันแหละ แม่นี่เบื่อปลาแดกปลาแดกกันยังวะ ได้กินก็ ได้กินก็แซ่บๆนะเขาเนาะคักแล้วมันสลัดลูกหลานนะ
ใจรีว่ะหากันดี
ป๊าดบักไออิน มึงเล่นกูจังสีเลยบ่ คิดตัวกูตัวนี่ สิเอาคืนมึงแท้ ถ่าเบิงเด้อ ว่ากูสิเอาคืนมึงแนวใดบักพี่เคยโตดี
ก็คือสิมีแฮงกี่ดอก
แมนไอ้เย็น
ฮะ
เจ้านี่นะสลัดอีหลีเอาบ่ได้ไปหาก็ได้กินกบตัวใหญ่สุดยอดอีหลี
เดี๋ยวแหละว่าแต่กบตัวนี้เขาเซ็ตอย่างกินดีฮะ
หนุ่มมักกินปิ้งแม่
ปิ้งบ่
บ่อยากกินต้ม
บ่กูอยากกินผัดกะเพรา
นั่น
กินต้ม
โอ้ยบ่ได้แม่มากินกะเพรากบ
โอ้ย
พอแม่
บ่
บ่กินต้มแล้วมันจังสิได้สูตรน้ำนะ มานี่เลยมา มา
มากิน
ฮะ
หยุดเอามานี่ กูสิผัดกะเพรา
อ้าวจะมาทำอะไรมาต้มเอาไปต้มเอาไปต้ม
เอาไปย่างเอาแม่
โอ้ย มันคือปวดคือเมื่อยเถอะโอ้ย ก็ต้องขอ กักเลยนะ
เออ มาก็ดีแล้ว เดี๋ยวฝากร้านหน่อยนะ
ที่ไปใช้ล่ะ
จะไปรับหลานสาว มาจากกรุงเทพ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวจิเบิ้งให้แล้ว
เอานะ
เดี๋ยวจิเบิ้งให้
โอ้ย
หาอยากกินบ่
เอาดิแกไปนั่งเลย เอ้าลุงรวยสวัสดีครับ
เอา
เอาหวัดดีหวัดดีหวัดดี
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ย
ไปทางไหนกันมาล่ะนี่
ก็ไปสมัครงานมาแล้วแก ไปหลายที่ไม่มีใครรับจักที่เลยเนาะ
ดิ
แม่น ไปหมองใดก็บ่มีไผเอา
เศรษฐกิจอย่างนี้เนาะบ่ว่าไผละขนาดลุงเองก็จึงหักขายงัวขายควายกินแล้วบ่ไหวบ่มีอันสิกิน
ครับ อย่างว่าเลยแกโควิดเป็นเหตุ
อืม
เอาอย่างงี้ไหมเรา
จังไหน
ไปทำงานกับแม่ฉัน
เฮ็ดงานหยังล่ะ
แม่ฉันนี่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการบินเลยนะ นี
โอ้ขับเครื่องบิน
่ เปล่าขายแมลงทอด
โอ้ยหาพาขวงไง
แม่คอยก็เฮ็ดธุรกิจคือกัน
ดิ
แม่น
ธุรกิจหยังล่ะ
กิจเกี่ยวกับตัวเลข
ฝ่ายแผนกบัญชีเนาะ
บ่แม่นหรอกนางนับแต้มดัมมี่อยู่ ทุกมืออยู่
โอ้ยหาขวงไงพ่อเป็นการ
หยอกหยอกหยอก
อ้าว
ป้าต้องป้าต้อง
เออป้าต้องบ่อยู่ดอก
อ้าว ป้าต้องไปใส่ล่ะ
แกไปหาหลานสาวแกที่กรุงเทพเดี๋ยวก็มาดอกพุ่นว่าวถึงมาแล้วพุ่น
โอ้นู่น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 
ยางวะพุ่น
อุ้ยใครวะน่ะ
ใครวะ
ว้าว
แม่นไผวะ
ถอดป้ามาเลยเนาะ
ป้าป้าซื้อไข่กับน้ำปลานะ ไอ้ กลับบ้าน
อีหลาอีหลากลับบ้านไปก่อนเด้อ
เจ้านี่ติดแต่หมูแต่พวกนี่ละ
แม่นไอ้ติดหมู
ก็คนมีหมูมีพวกเนาะ
แมน
เออนะ
เอามาเด้อล่ะ
จ้าจ้าจ้า
อุ้ย
ป้าตองครับ ขอจะกักแน่
กักนึง งามแท้แล้ว โอ้งั้น
เขา
ขอคนละกัก
ขออีกคนละกัก
โอ้ย ปวดหลังปวดเอวจังเว้ย เอาเราสักกักได้ละ
หายังกินก่อนเลย
เจอนางฟ้าอีกแล้ว
เจออีกแล้ว เป็นไงลุง
เออก็เรื่อยๆอย่างนี้ละ
เอ้ยมื้อนี้เป็นหยังท้องฟ้าคือแจ่มใส บรรยากาศดีๆจังสิเป็นตามีอีหยังเนาะ
แกก็หาพูดไปเนาะมีอะไร แต่คนสวยครับธรรมรงค์อยากกินของหวานๆน่ะมีอะไรหวานๆให้ธรรมรงค์กินไหมล่ะ
กูว่ามึงจะเป็นเบาหวานกับงานนี่แหละบอกทำลุง
พูด มาทันใด
มือน้องคือขาวแท้ลุง
อุ้ย นี่มันตะมากเกินไปแล้วนะขอมั่งเอ้ยไม่เป็นไร
อุ้ยมือสูงก็ได้
ใช่ล่ะเบิ้ง
สุดรวด
มีน้อยกินตามน้อย
โอ้ยเก๋ก็เนาะ
อีหลา ถ้าอ้ายได้อีหลาเป็นเมียอ้ายสิเบิ่งแยงอย่างดี <laughs> ถ้าอีหลาอยากสิไปเที่ยวห้างอ้ายก็สิพาไป อีหลาอยากสิไปเบิ่งหนังอ้ายก็สิพาไป <laughs> อีหลาอยากสิกินข้าวนอกบ้านอ้ายก็สิพาไป <laughs> แต่ถ้าอีหลาสิไปขี่อ้ายบ่ไปดอกเด้อ <laughs> มันเหม็น
โอ้ยแกก็พูดไปเนาะมันจะดีอยู่แล้วมาจบตีตรงขี่แกนี่แหละ
จักยังหรอก
โอ้ยบ่ต้องไปฟังพวกมันดอกนี่ มีควายนี่เป็นร้อย ที่อีกเป็นร้อยไร่ เงินในธนาคารอีกเป็นแสน
เอ้า แกเมื่อกี้ยังจะเห็นจะขายควายอยู่เลยเลยเมื่อกี้นี่
มึงก็จีว่าไปเฮ็ดหยังนี่คือการจี
ขอโทษครับขอโทษ
ขอแบ่งจักหน่อย
มันไปใส่ของมันแต่สอนละหือ ผู้หนึงก็หากินข้าวอยู่เนาะ โอ้เบิ่งกันนะ โทรไปก็บ่รับ เฮ็ดให้กูสูนแล้วเนาะใจเย็นไว้เด้ออดไว้เด้ออดไว้ บ่รับอีกแล้ว สองรอบสามรอบก็บ่รับ มันผิดปกติเหรอเนี่ย ใจเย็นไว้เด้ออดไว้เด้ออดไว้ กูสิบ่ทนแล้วเด้อ
เฮ้ย มึงอะได้แล้วแต่กูยังบ่ได้
ไม่มีใครได้หรอกวะนี่
บักเตี้ย มึงออกจากบ้านมาแต่เช้านี่ มึงมาหาอีนี่มันบ่ มีเมียอยู่แล้วมึงก็ยังออกมาข้างนอกอยู่เนาะ
งาม
อุ๊ย ชิบหายแล้ว ไอ้จ้อย แกทำประกันยังฮะฉันว่าพอแค่นี้เถอะเนาะพอเถอะเนาะ
สิพ่อเฮ็ดหยังล่ะคุณกำลังมีความสุข
เฮ้ย กูว่ามึงเสือบักทำมาลงไว้มั่งก็ดี
ใช่ครับ
เดี๋ยวชีวิตมึงสิขาด
มึงออกจากบ้านแต่เช้ามามึงมาหาอีนี่มันบ่ มีเมียอยู่แล้วมึงก็ออกมาข้างนอกเนาะ มึงนี่
คือ
บักทำมาลงบ่ต้องเล่างามมันบ่ นมใหญ่มันบ่ นมกูก็เฮ็ดมาคือกัน แต่มันน่ะเฮ็ดมาทั้งโตกูน่ะเฮ็ดมาแค่นม นี่น่ะ พวกที่มึงจีบกันอยู่เนี่ย มันก็คือกระเทยหัวโปกบักบะเทือง
เสียงหมาเห่าอีหยังเนาะ เฮ้ยมื้อนี้คือเสียงหมาเห่าดุแท้ เสียงหมาเห่าอีหยังเนาะนี่ เฮ้ยมื้อนี้คือหมาเห่า เอ้า อีหลาคนงามสิไปไสแล้วเนี่ย
ไปเบิ่งหมอลำค่ะอ้าย
ไปเบิ่งหมอลำให้อ้ายไปน้ำเด้อ อ้ายสิไปพาเจ้าเต้นหน้าฮ้านเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึบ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 
โอ้ยเท้า บักเตี้ย บักหำน้อย หน้าตายังเจ้านี่ บ่ได้เห็นหรอกขาอ่อนข่อยดอก
มาเรื่อง
ความแตก